ยามเย็นในเดือนเมษา เราก็มาเดินเล่น หาอะไรดื่มกิน ที่ไหนเอ่ย ที่นี่ก็คือ เซ็นทรัลนครปฐม ผมว่าเป็นเดือนเมษาที่อากาศยังไม่ร้อนแรง ลมพัดชิวๆเย็นสบาย เดินเล่นได้ตามใจ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ เดินเข้ามาก็โซนนี้นะครับผมก็จะมีอาหารนะครับผมให้ได้เลือกซื้อเลือกดื่มเลือกกินกันนะครับผม เอ่อผมไปเดินช่วงเวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ ก่อนจะย่ำค่ำนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาโพเพนะครับ แสงไฟกำลังสวยนะครับ ก็เอ่อคนยังไม่เยอะนะครับ ก็จะมีอาหารนะครับ ตามบูธต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ท่านใดอยากทานอะไรก็ลองไปดูนะครับ แต่ว่ามันมีบูธหนึ่งผมเห็นเป็นหม่าล่ากระยำ คนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองไปดูได้นะครับ ส่วนตัวผมเองนี่ก็มาเดินชมบรรยากาศนะครับ ก็โต๊ะประมาณนี้ มีที่นั่งเพียงพอสำหรับทุกท่านนะครับ เข้าไปมันมีโซนนอกโซนในนะครับ ก็ลองเข้าไปเดินเล่นเดินดูเดินชมได้นะครับ ก็ตรงนี้มันก็จะมีโซนอาหารเดี๋ยวผมจะพาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดินหลุดออกไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโซนของเพลย์กราวด์นะครับ สนามเด็กเล่นนะครับ ผมก็จะมีเด็กๆนะครับมาเล่นนะครับ สนามเด็กเล่นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ เป็นเอ่อกิจกรรมที่มาได้ทุกคนนะครับ ทั้งพ่อแม่นะครับ ทั้งลูกหลานนะครับ ก็มาเล่นในพื้นที่นี้ได้นะครับ ก็มันก็จะมีเอ่อเป็นเอ่อโซนออกกำลังกายนะครับ ก็ตรงนี้ก็ใครจะมาเดินเร็วจะมาวิ่งจ็อกกิ้งอะไรเงี้ย ผมว่าก็สามารถทำได้นะครับ ก็เดินไปอีกหน่อยเนี่ย เราจะเห็นทางขวามือนะครับ ก็จะมีเอ่อโซนที่เป็นสนามบาสนะครับ ผมก็มีเอ่อผู้คนนะครับมาเล่นนะครับ ในสนามบาสเนี่ยครับ ก็จะมีเอ่อผู้ที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายก็จะมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแต่ตรงนี้ผมแวะตรงนี้ไฟตรงนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับ ก็เนี่ยครับผมชอบแสงมากเลยครับ อันนี้เขาไม่ให้เดินขึ้นไปนะครับ ถ้าเดินขึ้นไปข้างบนได้ถ่ายรูปจะสวยมากนะครับ เนี่ยเออนี่มันก็จะเห็นวิวนิดนึงนะครับ นี่อากาศดีนะครับ เอ่อเป็นเมษาที่ยังไม่ร้อนมาก เพราะเป็นต้นเดือนอยู่ ปีนี้ไม่รู้จะร้อนขนาดไหน แต่ว่ารอดูสงกรานต์ก่อนนะครับ ว่ากลางสงกรานต์ตะวันตรงหัวปุ๊บ อากาศจะร้อนแรงขนาดไหน แต่ตอนนี้ผมคิดว่ายังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ณขนาดเวลาที่ผมเดินอากาศดีนะครับ ลมพัดโชยเย็นนะครับ มีเมฆเล็กน้อยนะครับ ไม่รู้ฝนไปตกที่ไหนนะครับ อากาศเลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกลางสวนนะ ก็มีดนตรีสดนะครับ ผมก็มาขับกล่อมให้ทุกท่านได้ยินได้ฟังนะครับ ก็เพลิดเพลินเจริญใจนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ เดี๋ยวมันวนไปที่สนาม บาสเกตบอลนะครับผมอ่า ก็จะมีผู้คนนะครับเอ่อเป็นส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นนะครับผมก็ เหมือนผมตอนวัยรุ่นแล้วกันครับก็ชอบติดออกกำลังกายนะครับก็ เป็นการเสพติดนะครับคือ เอ่อไม่ได้ออกกำลังกายวันไหนนอนไม่หลับวันนั้นนะครับผมนี่ก็ทุกคนนะครับมาเล่นกีฬากันนะครับตรงนี้ก็ เอ่อเป็นวิวที่สวยนะครับเดี๋ยวลองขยับไปดูอีกนิดนึงนะครับผมว่า วิวตรงนี้สวยนะ ไฟเขาใส่ไฟสีได้สวยมากเลยครับผมนี่ มีกิ่งไม้ติดไปหน่อยหนึ่งมีน้ำพุด้วยนะครับผม ลมพัดแรงมากครับอากาศเย็นนะครับค่อนข้างจะดีครับตรงโซนนี้ก็ สามารถพาสัตว์เลี้ยงของท่านมาเดินเล่นได้ด้วยนะครับก็จะเป็นน้องหมาน้องแมวนะครับมาก็ กรุณาหาสายจูงอะไรมาด้วยนะครับเพื่อการเป็นการบังคับสัตว์ของท่านนะครับไม่ให้ หลุดออกไปนะครับเดี๋ยวจะเกิดการวิ่งไล่จับกันนะครับผมก็เห็นมีเด็กๆบางท่านก็เอานกแก้วมาเดินด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ทางเดินนะผมว่าค่อนข้างจะสวยงามนะครับผมค่อนข้างจะชอบครับท่านใดชอบ ชื่นชื่นชอบในการถ่ายรูปมายืนถ่ายเล่นๆแถวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูมุมนะครับผม จากด้านบนส่องลงมาด้านล่างนะครับก็ โดยตรงนี้เองนะครับคนน่าจะเยอะประมาณสักทุ่มหนึ่งไปแล้วแต่ผมมา ถ่ายวิดีโอตอนประมาณสักหกโมงเย็นนะครับแล้วก็นี่ ดอกพุธเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบนะไอ้นี่ต้นนี้สูงมากครับ มันเหมือนตึกสองชั้นเลยนะครับเนี่ยไอเนี่ย สูงได้ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับผม ตรงนี้ก็เออเราเดินขึ้น ชั้นลอยขึ้นมานะครับเป็นทางเดินขึ้นชั้นชั้นบนนี้ก็ท่านใดไม่มีที่จอดข้างล่างก็มาจอดลานนอกอาคารได้นะครับสถานที่จอดรถค่อนข้างจะเยอะนะครับผม อ่าก็ลองมาดูนี่ก็ นี่วิวตรงนี้นะร้านตรงนี้ครับร้านยำกับร้านเอ่อมาล่าครับโซนมุมขวาเนี่ยครับก็คนค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนที่ผมเดินลงไปที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอแล้วนะ อ่าคนเยอะเลยครับตอนนี้คนกำลังเริ่มมากันนะครับ เพิ่งเริ่มจะมากันนะครับผมคิดว่าเขาคงกลัวร้อนนะครับห้าโมงอะไรไม่มาเดินแน่กลางแจ้งนะครับก็ หกโมงก็ยังไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับน่าจะทุ่มหนึ่งไปแล้วครับน่าจะเยอะขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ภาพสวยๆจากเซ็นทรัลนครปฐมสวัสดีครับ